มาต่อกันที่ข่าวที่เราพาดหัวเป็น cover photo ของทั้ง
ครับ
YouTube วันนี้
นี่
สรุปก็แล้วนี่คุณผู้ชม แล้วอยู่ดีๆเมื่อคืนนะ เหมือนข่าวแจกอะ
ใช่
เหมือนข่าว พีอาร์
ใช่
นึกออกปะ
เออไอ้ฟาบริซิโอโรมาโน่
คือปกติอะข่าวพวกนี้อันนี้อันนี้คือพูดถึงเรื่องของอลอนโซ่ใช่
ใช่
นะคะ คือปกติข่าวพวกนี้มันจะมาเป็นแบบ มันจะมาเป็นแบบคนนั้นพูด คนนี้ไม่พูด
อ่า
คนนั้นพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนหน้านี้ข่าวมันสเปะสปะ
เมื่อวานมันพูดพร้อมกัน
คนนั้นบอกจะอยู่ต่อคนนี้
อ่า
เมื่อวานอยู่ดีๆเหมือนข่าวแจกอะเหมือน พี อาร์ แจกข่าวไปอะ
อ่า
บรรดาโอ้โหเดวิดออนสตีน พอลจอย เจมส์เพียส
โรมาโน่
ใครกะ โรมาโน
อ่า
มากันใหญ่แล้วเป็นสื่อที่เป็นระดับ
ใช่ tier หนึ่งอ่ะ
tier หนึ่งแล้วก็เป็นแต่มันแต่แต่ที่น่าสนใจคือมันเป็นสื่อมิตรสื่อมิตรเขาเรียกเป็นฝั่งของลิเวอร์พูลอะ
อืม
สื่อที่เป็นมิตรกับฝั่งลิเวอร์พูลอะ
อ่า
เอออันนี้อันนี้ตั้งข้อสงสัยเองนะคือคิดว่าสุดท้ายแล้วเราเคยคุยกันในรายการมาตลอดว่ามันมีโอกาสที่ชาบี
อ่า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  อ่า
อลอนโซ่จะอยู่ที่เดิม
อ่า
คือไม่ไปไหนอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นต่อ
โลธามัทเทอุสก็บอกกับป๊อปไม่ใช่เหรอว่าจะอยู่ที่เดิมเออ
ใช่ไหม ใช่อยู่อยู่กันเลย ขอเท้าความไปก่อนคือก่อนอันนี้พอมันมีข่าวเรื่องของกระแสว่าจะไปบาเยิร์นมาลิเวอร์พูลจะอยู่เลเวอร์คูเซ่นยังไม่ตัดสินใจเนี่ยเป็นสี่กระแส แต่ว่าเมื่อวานนี้อยู่ดีๆสื่อใหญ่
อ่า
tier หนึ่งนะคะออกข่าวพร้อมกันค่ะว่า เชื่อว่าตอนนี้บาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ลิเวอร์พูลถอดใจจากอลองโซ่ละเพราะคิดว่าชาบี
อ่า
อลอนโซ่จะอยู่ที่เลเวอร์คูเซ่นต่อ จะยังไม่ไปคุมทีมไหน
อ่า อ่า
อ่าก็ทำให้บาเยิร์นมิวนิกเองก็มีเป้าหมายอื่นลิเวอร์พูลก็มีเป้าหมายอื่น
ไปแล้ว ต้องต้องโยกแล้ว
ต้องโยกละ
แต่ว่าแต่ว่ามันก็น่าสนใจนะเมื่อวานที่เราจัดไอ้ Sport Club กันอะ
อืม
ที่พี่บีพูดมาคำหนึ่งอะว่า อยู่อยู่ทำไม นึกออกไหม
อืม
คือ คือชาบี อลอนโซ่สมมุติว่าฤดูกาลนี้ประสบความสำเร็จคว้าบุนเดสลีกาคว้ายูโรป้านึกออกไหม
ค่ะ อืม
แล้วฤดูกาลหน้าอยู่ต่ออยู่ทำไมเพราะว่าคือโดย
ยูซี แอล ไง
โดยธรรมชาติอุ้ยโดยธรรมชาติอ่ะคือทีมอ่ะทีมแบบระดับ ระดับเนี้ย
อืม
ไม่ได้ดูถูกนะแต่คือทีมระดับเนี้ยพอหลังจากที่ได้ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยฤดูกาลถัดไปก็จะแบบ
อืม เอาจริงปะ
แกว่งแกว่งอ่ะ
สิ่งนี้
แกว่งแกว่งคือมันจะล้มบาเยิร์นสองปีติดต่อกันเหมือนที่คล็อปทำปะเหมือนที่คล็อปทำนะมันก็ลำบากนะ
<laughs> อ่าอ่า เราอะแค่แปลกใจแค่นิดเดียวเองว่ามันทำไมทุกคนลงข่าวพร้อมกันแบบเหมือนมัน
อ่า
เหมือนเอเหมือนมันมี คนแบบ
เฮ้ย มันมันยังไงอะบงการเหรออ๋อมันแจกไปก่อน
เขาเรียกอะไรเออเหมือนข่าวแจกอะ ไม่ใช่เหมือนข่าวแจกแต่อาจจะจริงก็ได้นะเพราะว่าอันเนี้ยก็ดูเป็นทางที่ตัดออกไม่ได้คือที่อลอนโซจะอยู่เลเวอร์คูเซ่นต่อเพราะหลังๆเนี่ยก็เริ่มมีอย่างฝั่งลิเวอร์พูลอันนี้ทางไบเยิร์นมิวนิกอันนี้นะไม่แน่ใจ
อ่า
ก่อนหน้านี้ที่เห็นน่ะมีก็คือมีข่าวกับเดซบี้ว่าเริ่มไปสนใจเริ่มไปคุย
อ่า
แต่ฝั่งของลิเวอร์พูลตอนนี้บรรดาพวก สื่อที่เป็นสื่อกลางๆเล็กๆอ่ะเริ่มไปมองที่อโมริม
อืม
อ่ะแล้วก็มีคนเริ่ม list ประวัติเขามาแล้วว่าโปรไฟล์เขาเนี่ยทำไมอยู่ดีๆชื่อนี้ถึงเป็น candidate เป็นตัวตัวเลือกที่ฝั่งของ ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดแล้วก็ริชาร์ดฮิวสนใจ
อืม
ซึ่งพอไปดูก็ ก็น่าสนใจนะ คือเป็นโค้ชรุ่นใหม่ไฟแรง
แน่
แล้วก็สไตล์การทำทีมอะคล้ายๆอย่างเช่นคล็อป
เมื่อคืนไม่ได้ไม่ได้ยิ้มมาเลยนะ
ฉันก็ต้องไปหาตัวเลือกอื่นสิ เกิดเขาไม่มาจริงๆเนี่ย
<laughs> ก็น่าจะไม่มาแล้วแหละแต่ว่าแต่ว่ามัน
เกิดเขาไม่มาจริงๆฉันฉันก็ต้องไปต่อไง
มันมองอีกมุมหนึ่งแบบที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังมันมันก็น่าสนใจนะคือแบบถ้าเกิดว่าฤดูกาลหน้า คุมเลเวอร์คูเซ่นต่อแล้วมันไม่ได้ไปแย่งแชมป์กับบาเยิร์นกับไอ้พวกดอร์ทมุนด์กับไอ้ทีมใหญ่ๆแล้วเนี่ยแล้วก็ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ไปเล่นเนี่ย
อ่า อืม
มันไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่คาดหวังเอาไว้อะมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น
อ่า
พี่พี่นี่น่ะนึกออกปะ
คือ คือโห
ยังยังจะเนื้อหอมแบบนี้อยู่ไหม
ไม่แต่ ในมุมหนึ่งความเป็นโค้ชอันเนี้ยมัน
คือแบบ แต่ว่าตอนนี้คือเขามีโอกาสแล้วนะ
อ่ะก็จริง
ต่อให้มันเสี่ยงอ่ะ
อืม
มันก็เสี่ยงพอๆกับอยู่ที่เดิมแล้วไม่ประสบความสำเร็จอะไร
แต่เขาก็อาจจะ
แต่ว่าอย่าลืมนะเขายังมีค่าฉีกสัญญาสิบห้าล้านยูโรอยู่นะ
เขาก็อาจจะ ใช่ อุ้ย
อ่าพร้อมจ่ายนะ
อัมโมริมก็ฉีกสัญญา มีเหมือนกันประมาณกันเนี่ยสิบห้าสิบเจ็ดล้าน
พร้อมจ่ายพร้อมจ่าย
แต่แต่อันเนี้ยอันเนี้ยแอบคิดอันเนี้ยมุมของซีนถูกไหมแต่มุมของพี่พี่มองว่าถ้าเขาจะเลือกอยู่ต่อนะ
อ่า
มันเป็นเรื่องของความผูกพันอลอนโซ่ดูไม่ใช่คนที่มีถึงขั้นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาดูมีคนเป็นคนมี มี emotional กับการตัดสินใจอะไรบางอย่าง
หรือไม่ก็มี
สิ่งหนึ่งที่พี่คิดว่าอลอนโซ่จะไม่มา
อ่า
ลิเวอร์พูลหรือไบเยิร์นมิวนิกเพราะอะไรรู้ป่ะโปรแกรมเรื่องครอบครัว
อ่า
อ่า ถ้าใครตามดิฉันเนี่ยตามภรรยาเขา
อ่า
เขาจะรู้ว่าเขามีเป็นภรรยาสามีภรรยาที่รักกันแล้วก็มีเขาเรียกอะไรเวลาใช้เวลาอยู่ร่วมกันอะไปโน่นไปนี่ไปนั่น
อ่า มีใครเคยไปเลเวอร์คูเซ่นบ้างเมืองเลเวอร์คูเซ่นเลยอ่ะพี่น่าเคยไปปะมีคุณผู้ชมเคยไปเยอรมันเคยไปเลเวอร์คูเซ่นไหม
ยังไม่เคย อืม
อยากรู้ว่าสภาพอากาศเป็นยังไง
อืม
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
ขมุกขมัวไหมหรือชอบแบบสดใส
ใช่ คือคือใช่คือ
หรือไม่ก็มีอีก option หนึ่งก็คือ เดี๋ยวขอขอคุมเลเวอร์อีกฤดูกาลหนึ่งเดี๋ยวพออาคาโรเชลติไปเดี๋ยวเราโยกไปคุมมาดริดต่อ
มุม <laughs> มุม
<laughs> มุมมุมนี้เป็นไปได้เหมือนกันนะ
มุมที่อลอนโซ่จะไม่ไปนะแล้วในอันนี้เนี่ยคิดแทนคิดแทนเขานะ
เออ
บอกคุณผู้ชมก่อนนะ ว่าเราวิเคราะห์เองนะหนึ่งเรื่องครอบครัวสอง
เออ อ่า
ไม่ไม่อยากรีบ เพราะตอนนี้ step มันมาดี ถูกไหม
อ่า
step มันมาดีมากเลยถ้ารีบแล้วไปแล้วพลาด
อ่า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  อ่า
ไอ้ที่สร้างมาทั้งหมดเนี่ย มันมันดีดนิ้วเหมือนกันนะ
อ่า
คือไม่ได้กลัวแต่การเลือกต้องเลือกอย่างระมัดระวัง
อ่า
ถูกปะการจะไปทีมใหญ่ไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกไปลิเวอร์พูลมันมันเหมือนอีกแบบหนึ่งไปแล้ว สู้อยู่เลเวอร์คูเซ่นสมมติพาเลเวอร์คูเซ่นไป
อ่า
ยู ซี แอล
อ่า
ประสบความสำเร็จก็คือบวก ถ้าไม่ประสบความสำเร็จก็
อ่า เสมอตัวเงี้ยเหรอ
ก็เสมอตัว เออและเรื่องของครอบครัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอีก
อ๋อยังไง ถ้า อ่าแต่ถ้า step นี้นะผมว่ารอไปมาดริดแน่เลย ลองดูผู้เล่นมาดริดแต่ละคนเด
เออไม่รู้ไม่ อืม
เดี๋ยวปีนี้ได้เอ็มบัปเป้ไปอีกใช่ปะ
อืม
อืมชิล
แต่แต่อีกอันนึงอีกมุมนึง
แต่ไม่มาลิเวอร์พูลไหม
อีกมุมที่แปลกไม่รู้นะ ไม่กล้าพูดเพราะเดี๋ยวกลัวไปคับไปเขาเรียกหาว่านี่นาพูดไว้เพราะอยากให้อลอนโซ่มา
เออ เออ
แต่มันแปลกตรงที่ข่าวเมื่อวานอ่ะ
เออ
มันออกมาพร้อมกัน
เออ
มันเหมือน <laughs> มันเหมือนเป็นข่าวเนี่ยชอบแซวมันเหมือนข่าวแจก
ผมว่าไปมาดริดแน่เลยถ้าทรงเนี่ย
ซึ่ง เออไม่รู้อ่ะแต่ว่าตอนนี้
ไม่ไม่ไม่ต้องมีความหวังไม่ต้องมีความหวัง
ไม่ได้มีความหวังเอาใครก็ได้อโมริมก็เอาตอนนี้แต่ขอให้เลือกมาแล้วว่าดีนึกออกใช่ปะ
ใคร เออ
แต่อโมริมมาก็ต้องบอกว่าก็มีความเสี่ยงบางประการก็คือ
เออมันมันเขาอยู่ในลีก
เขา
ที่มันแบบ
ใช่คือเขาสำเร็จประสบความสำเร็จใช่
ความเข้มข้นไม่ได้ขนาดพรีเมียร์ลีก
ใช่
พรีเมียร์ลีกนี่ขนาดว่าแบบอยู่อยู่แล้วยังแบบพลาดได้นะ
อืม อืม อืม
โปเชติโน่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอ็ดดี้ฮาวเงี้ยเห็นอยู่นะ
แต่เราต้องเชื่อในในทีม scout ของสโมสรนะ
อืมถามคุณผู้ชมดีกว่าถ้าสมมติ
อโมสมมติถ้าตัดอลองโซ่ไป
อ่า
อโมริมเดซบี้แฟนลิเวอร์พูลอยากได้ใคร
อ่า
ถามแฟนไบเยิร์นด้วยเพราะว่าไบเยิร์นเองก็มีข่าวถ้าไม่ใช่อลองโซ่แฟนไบเยิร์นมิวนิกอยากได้ใคร
อ่า อืม
เออ
อืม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 
อ่าเปิดโหวต
เปิดโหวต
เปิดโหวต
อันนี้สำหรับแฟนลิเวอร์พูลนะเพราะอันเนี้ยมันเป็นมันเป็นข่าวที่เชื่อมโยงกับลิเวอร์พูล
ใช่
อ่าสำหรับแฟนแฟนทีมอื่นอยากได้ไหมก็ก็พิมพ์กันมาได้
หรือแฟนทีมอื่นเผื่อเป็นแบบใครที่อย่างแฟนไบรตันมีไหมแฟนไบรตันอาจจะเห็นอะไรของเดซบี้ว่าเฮ้ยเขามีของ
อ่า อ่า
เหมาะกับลิเวอร์พูลอ่ะวิเคราะห์ได้หรือใครเป็นคนสายดูแบบฝั่งโปรตุเกสลีกเงี้ย
อ่า ไปซะอะไรอย่างงี้ อ่า
อโมริมเก่งนะครับอ่ะเสนอมาได้
เออมีคนดูไหมมีคนเคยดูจริงๆไหมอยากรู้จังเลยนะครับถ้ามีคุณผู้ชมเคยดูอยู่ลองพิมพ์เข้ามาคุยกันหน่อย
อืม ใช่ อืม
นะครับเดี๋ยวเราเผื่อไปคุยกันในช่วงระหว่างพักเบรกได้นะครับ
ใช่ ใช่
อ่ะไปอยู่กันที่ลิเวอร์พูลนะครับยังมีอีกอันหนึ่งก็คือลิเวอร์พูลเล็งมามูสเสริมทัพแทนซาร่ามามูสไหนอ่ะ
อืม มา <laughs> คือตอนนี้อันนี้ต้องบอกสถานการณ์ของซาร่าก่อน
โอมามามูสกองหน้าไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับโอ้โหกดไปสิบห้าประตูกับอีกหก
ใช่
หกแอสซิสต์
อืม
ผมไม่เคยดูดิไม่เคยเห็น
คือคือตอนนี้ที่ที่ สามคนอย่างที่เราเคยบอกว่าฟานไดค์โมเทรนต์คนที่โอกาสจะต่อไม่ต่อโดนขายมากที่สุดคือโมนะโมซาร่า
ซาร่า
ใช่ยิ่ง
ซาอุนะ
ใช่ซาอุดิอาระเบีย
แต่เขาคงไม่ไปซาอุหรอกมั้ง
ก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่แน่ใจ <laughs> เพราะว่าเอเจนต์เขาก็ไม่ธรรมดา
ไม่ไม่น่าไปแต่แต่แต่ถ้าสักร้อยล้านร้อยห้าสิบล้านก็อาจจะต้องปล่อยไหม
ดิฉันเดาใจเอออับบาสไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออเขาอาจจะมองว่าอืม
อืม
แบบอาจจะคุ้มกว่าถ้าจะปล่อยแล้ว
แล้ว แล้วมันมีข่าวลือ ซาร่ากับดีอาร์ส ถ้าสมมุติว่าต้องเลือกหนึ่งคนในฤดูกาลหน้าให้อยู่แฟนลิเวอร์พูลเลือก
ทำไมนะ
ซาร่าหรือดีอาร์ส
โอ้เสียงแตก เพราะบางคนก็จะมีฝั่ง
ถ้าเอาเป็นพี่นิน่าเลือกใคร เอาความคิดส่วนตัวไม่มีถูกมีผิดอยู่แล้ว
แวบมาเมื่อกี้คือแวบมาเมื่อกี้คือโมอยากให้ซาร่าอยู่
ล่ะ
อืม
แต่ซาร่าสามสิบกว่าแล้วนะ
ก็อีกสักหน่อยแล้วเดี๋ยวไปหาตัวคือเลือกไม่ได้ เลือกไม่ได้บอกเลยเลือกไม่ได้อะแต่เตี้ยก็เป็นข่าวคือตอนนี้ก็ยังเป็นข่าวนะคะถามว่ามีความจริงจังแค่ไหนก็เป็นแค่เหมือนข่าวลืออันนี้เป็นสื่อจากทางด้านของเอ่อบิลเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเองก็เตรียมที่จะต้องเสียเตรียมใจเตรียมทำใจว่าจะอาจจะต้องเสียซาร่า
เออ อ่า อืม
แหมเตรียมทำใจถ้าได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าฉันก็ว่าผ้าหลุดอะเอาเถอะ
เตรียมทำใจ ไปเถอะ จริง
<laughs> ฉันก็ว่าผ้าหลุดอะ
<laughs> ไม่ต้องร้อยยี่สิบห้าหรอกสักร้อยหนึ่งก็ไปแล้ว
นะ เออ มีมามูสแล้วก็มีใครอีกนะที่มีข่าวก่อนนั้นเนี่ยสารพัดเลยอะ ซาเน่ก็มีนะใช่ไหมที่บอกว่าจะมาแทนเออซาร่าว่าไป
ริมอ่ะ อ่าใช่ เยอะ ก็คือมันต้องมีเรื่อยๆแหละตราบใดที่ซาร่ายังไม่ออกมาพูดว่าเฮ้ยผมจะอยู่ลิเวอร์พูลต่อในฤดูกาลหน้า
อืม อืม
หรือว่าอีกสองฤดูกาลถัดไปอะไรเงี้ยหรือว่าผมจะไปจากลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้อะไรเงี้ยข่าวมันก็จะยังมีเงี้ย
อืม พี่ตั๊กอยากได้ใครนะพี่ตั๊กกี้อยากได้ใครเมื่อกี้เห็นมาแบบมีส่วนใหญ่คนอยากได้อโมริมมากกว่าอโมริมพูดภาษาอังกฤษดีมากนะจ๊ะไม่ต้องห่วงเลย
อ่า